อ่ะสวัสดีและกาทักทายพี่น้องครับ คลิปนี้พามาเกี่ยวข้าวนะครับ กับผมก็เพิ่งกลับมาจากภูสิงห์ได้สักพัก อ่ะทีนี้มามีโอกาสมีเวลา ได้มาถ่ายวิดีโอนะครับอันนี้ลงคู่นะครับ โอ๊ตเจริญ ตู้แอร์สองคันนะครับ กำลัง ประเดิม ไม่ใช่ประเดิมนะครับลงงาน กลัวฝนจะตกนะครับ อันนี้ นาปังนะครับข้าวนาปัง เกี่ยวยังกับข้าวนาปีนะครับเกี่ยวกลางคืนก็เกี่ยวนะครับ ปีนี้ก็ บู๊กันน่าดูนะครับบางคันเกี่ยวสี่ห้าทุ่มนะครับ อันนี้คันนี้ ใหม่ล่าสุดนะครับของ ทีมงาน วัยรุ่นคุ้มวัดนะครับ ทีมงานลูกหลานรองเอกสยามนะครับ ก็ กับอีกหนึ่งลำนะครับ โอ๊ตเจริญเหมือนกันนะครับตู้แอร์ คันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม ห่างกัน เขาเรียกอะไรสองปีได้ไหมหรือสองปีหรือปีหนึ่ง ครับ ลุยกันกลางคืนนะครับ ช่วงนี้เกี่ยวมืดเกือบทุกวันนะครับ ลำนี้บอเต้นะครับ ในทีมงานมีโอ๊ตเจริญอยู่ สี่คันนะครับสี่คัน เป็นตู้แอร์สามคันนะครับคันที่ผมขับแล้วก็คันนี้มาก่อนนะครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดมาก่อน แล้วก็คันผมปีสองพันยี่สิบสองนะครับ คันที่ผมขับปีสองพันยี่สิบสอง แล้วก็คันล่าสุดนะครับโบสามลูกนะครับ สองพันยี่สิบสามเพิ่งมาตอนนาปีปีที่แล้วนะครับนาปีผ่านมาหมาดๆนะครับ ตัวนี้โบเดียวนะครับ เจ โอ แปด ซี ปั๊มยี่สิบสาม ตัวนี้ เจ โฟร์ นะครับ ลำนี้ ลำนี้ลื่นนะครับคันนี้บอกเลยว่า ตู้นี้ตู้ปากนี่ยังลื่นนะครับสำหรับ ลำนี้นะ ตามที่ผมสัมผัสผมว่า ลำนี้ลื่นสุดนะครับ ตามที่ผมขับนะ ตามที่ผมได้ลองจับนะครับว่า ลองเกี่ยวข้าวล้มข้าวอะไรนะครับผมว่า คันปีสองพันยี่สิบเอ็ดนี่ลื่นนะครับ ถามว่าลื่นมันก็ลื่นทุกคันนะครับแต่ผมว่าเวลา เจอหนักๆมัน มันไปดีนะฮะข้าวล้มสวนๆนี่มัน แต่ว่าเครื่องก็จะ โบกำลังยังไม่สู้ไอ้สองลูกกับสามลูกนะครับ ถ้าเรื่องเทอร์โบผมว่าสองลูกนี่ก็เหลือๆนะครับ แต่ว่าถ้าสามลูกอย่าง คันนี้นะฮะที่เห็นแสงไกลๆนี่ สบายนะฮะเร่งเครื่องนิดเดียวนะครับ เร่งเครื่องนิดเดียว แต่คันใหม่ก็ลื่นนะครับ มันก็ ไม่ใช่เป็นกับรถนะครับมันก็อยู่ที่คนขับด้วยนะครับ คนขับฝีมือฝีมือก็ รถ ก็ลื่นทุกคันนะครับไปได้ทุกคัน ถ้าคนขับใหม่ก็อย่างว่าแหละครับจะรถดีแค่ไหนก็ มันอยู่ที่ประสบการณ์นะครับ สเปคตู้สเปคอะไรก็เท่ากันหมดนะฮะ เท่ากันหมด ตัวนี้ตู้อยู่ที่ หกฟุตสองนะครับเฮ้ย หกฟุตสองหรือหกฟุตสี่หกฟุตสอง ประมาณหกฟุตสองนะครับ อุ้มก็จุประมาณสองตันห้านะครับอุ้มอยู่ที่ประมาณสองตันห้า ปากนี่ก็ปากสามเมตรเท่ากันนะครับปากนี่ก็อยู่ที่สามเมตร อันนี้คนขับ สมาคมคน ขุนหาญทั้งสองคนทั้งสองคันนะครับ ทีมงานเราตอนนี้ไม่มี คนขับทางอื่นนะมีแต่คนใน อำเภอขุนหาญ ประจำการอยู่ทุกคันนะครับ อันนี้อันอาจจะไม่ค่อยใหญ่ เลยเอามาลง ให้มันเสร็จก่อนนะเดี๋ยว ฝนฟ้าจะมานะครับ ฟังเสียงตู้นะครับ นี่ขนาดไอตัวล็อกตู้ไม่ล็อกนะครับเนี่ย ที่คันเนี้ย ตัว ไอกระบอกช็อคกลมนะครับมันมันล็อกไม่สุดมันจะพาเสียงตู้กระพือหน่อยๆนะครับ เสียงเครื่องมันจะกระพือนะ กระบอกมันลื่นนะครับ เนี่ยเสียงเครื่องมันกระพือเพราะไอ้ตู้นะฮะ ตัว ช็อคลมมันไม่ล็อกนะฮะมันล็อกไม่สุด มันเด้งเด้งเด้งได้นะมันมีจังหวะมันล็อกแต่มันมีจังหวะเด้งได้นะครับ ถ้าเป็นอย่างคันอื่นนี่ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ คันนี้ก็ เงียบเกินนะครับโบสามลูกนี่ก็ เสียงมันไม่เล้านะมันแรง มันแรงแต่มันไม่เล้าเสียงไม่เล้าใจนะเสียงมันวีดหน่อยๆแล้วมันเงียบนะฮะ ผมว่ามันเงียบไป ผมชอบเสียงเล้าๆนิดนึงนะโหดๆหน่อย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตนะฮะ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับ ทั้งทางเพจทั้งทาง YouTube นะครับบ่าวก๊อตศรีสะเกษนะครับ เจอผมก็ ถ้าเจอก็ทักทายได้นะครับ ทักทายพูดคุยได้นะครับไม่ยิงนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ